วัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวกุญแจ smart lock นะครับของยี่ห้อ Kawa รุ่น K เก้า นะครับ โดยกุญแจตัวนี้นะครับสามารถปลดล็อกได้โดยผ่าน password นะครับผมนี่นะครับ มันจะมี password ที่ตัวแม่กุญแจนี่นะครับ สามารถกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ปลดล็อกได้เลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถปลดล็อกผ่านทางคีย์การ์ดได้ด้วยนะครับ ก็คือเอาคีย์การ์ดมาแนบนะครับ มันก็จะปลดล็อกได้นะครับผม โดยในกล่องเนี่ยก็จะมีคีย์การ์ดแถมมาให้ถึง สาม อันนะครับ แล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อกับแอป Tuya นะครับ รองรับแอป Tuya แล้วก็ยังสามารถปลดล็อกฉุกเฉินนะครับ ผ่านตัวแม่กุญแจได้นะครับ ในกรณีที่สินค้ามีปัญหาเนี่ยก็ใช้กุญแจธรรมดาไขออกได้เลยนะครับอ่ามาดูหน้าตาของเจ้าตัวแม่กุญแจนะครับ นี่นะครับ แม่กุญแจตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็ทำจาก stainless steel นะครับ ไม่ขึ้นสนิมนะครับ มาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำ IPX ห้า นะครับ สามารถใช้ล็อกประตูหน้าบ้านได้นะครับ กันแดดกันฝนนะครับ ตัวนี้นะครับก็พอร์ตชาร์จเนี่ยก็จะเป็น Type C Fast Charge แล้วนะครับ นี่ให้ดูนี่นะครับ อันนี้คือเป็นช่องชาร์จ Type C นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกุญแจนะครับ ที่ใช้สำหรับไขนะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้นะครับมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือนี่สามารถถอดเปลี่ยนตัวแบตเตอรี่เองได้นะครับ โดยแบตเตอรี่ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นแบตเตอรี่ ซี อาร์ สอง นะครับ ก็สามารถซื้อได้ทั่วไปตามท้องตลาดได้เลยนะครับ สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ใช้ไปนานๆแล้วแบตเสื่อมเนี่ยก็ซื้อแบตมาเสียบใหม่ได้นะครับผมเรียกได้ว่าใช้กันแบบยาวๆไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็อย่าลืมปิดไว้ด้วยนะครับ ถ้าปิดไม่สนิทเนี่ยระวังน้ำเข้าแล้วเสียได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นหน้าตาของเจ้าตัวแม่กุญแจ เค เก้า นะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้นะครับจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือสามารถปลดล็อกผ่านทางนี่นะครับ password ได้นะครับนี่นะครับ แล้วเรายังสามารถกำหนดระยะเวลาได้นะครับ ว่าเวลาปลดล็อกเนี่ยต้องการจะให้ปลดล็อกได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นเท่านั้นนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยไม่สามารถปลดล็อกได้นะครับ หรือว่าสามารถให้ one time password นะครับ ในกรณีที่มีเพื่อนมาที่บ้านนะครับ แล้วก็ต้องการจะให้เข้ามาในบ้านเราเนี่ย เราสามารถส่ง password ชั่วคราวให้เขาได้นะครับ ก็คือพอปลดล็อกเสร็จปุ๊บนะครับ password นั้นก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ คือปลดล็อกได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ มาดูวิธีการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับก็อันดับแรกเนี่ยให้โหลดแอป Tuya นะครับ หรือว่าแอป Smart Life ขึ้นมาได้เลยนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้แอป Smart Life นะครับ แล้วเราก็ทำการสมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็มาที่มุมซ้ายล่างคำว่าฉันนะครับ แล้วก็กดเพิ่มตรงนี้นะครับ แล้วกด Add Device นะครับ อย่าลืมนะครับให้เปิด Wi-Fi กับเปิด Bluetooth ทุกครั้งนะครับ ถ้ามือถือใครเนี่ยมันขึ้นว่ายังไม่ได้เปิด Wi-Fi หรือเปิด Bluetooth นะครับทางทั้งที่เราเปิดแล้วเนี่ยให้ลองรีสตาร์ทมือถือนะครับ แล้วลองใหม่นะครับ พอมันไม่ขึ้นหน้าจอว่าให้เปิด Wi-Fi เปิด Bluetooth แล้วนะครับ อันนี้ก็จะสามารถค้นหาตัวแม่กุญแจได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรามา touch ที่ตัว แม่กุญแจนะครับ แล้วก็ touch หลาย ๆ ทีนะครับ นี่นะครับ รอสักครู่ครับ มันก็จะขึ้นตัวแม่กุญแจขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นการ touch เพื่อ activate ตัวสัญญาณบลูทูธนะครับ เรากด add ได้เลย นี่นะครับ แล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาปลดล็อกเนี่ยก็ปลดล็อกได้ผ่านทางแอป Tuya ได้โดยตรงด้วยนะครับ นี่นะครับ กดค้างตรงนี้ อ่า โอเคครับ โดยตัวนี้นะครับ มันก็จะมีประวัติ record ให้นะครับ ว่าเคยเข้ามาใช้ตอนไหนนะครับ ปลดล็อกตอนกี่โมงนะครับ มันก็จะมีนี่นะครับ บอกระยะเวลาบอกชื่อบอกอะไรให้หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นวิธีการปลดล็อกแบบแรกนะครับ แบบที่สองเนี่ยก็คือสามารถปลดล็อกผ่านทางคีย์การ์ดได้นะครับ นี่นะครับ โดยตัวนี้เขาก็จะมีคีย์การ์ดมาให้นะครับ กดที่มุมขวาล่างตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับคีย์การ์ด เราสามารถ add คีย์การ์ดได้นะครับ สมมุติเราก็ add เข้าไปนะครับ Smart Capture นี่นะครับ แล้วเราก็เอาคีย์การ์ดเนี่ยมาแตะที่ตัวบริเวณนี้นะครับ นะครับ อ่า โอเคครับ แตะแล้วเรียบร้อยนะครับ กดคำว่า done นะครับ อ่า สามารถตั้งชื่อคีย์การ์ดได้ด้วยนะครับ ว่าเป็นคีย์การ์ดของใครนะครับ ในกรณีที่ใช้หลายๆคนแล้วเราต้องการจะดูนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อตรงเมื่อกี้ได้นะครับ อ่า โอเคครับ เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ ปลดล็อกปุ๊บมันจะดังตีดนะครับ อันนี้ครับก็สามารถจัดการได้นะครับ จะลบก็ลบได้นะครับ เปลี่ยนได้นะครับ เพิ่มชื่อเพิ่มอะไรได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ เพิ่มชื่อ สมมติว่าชื่อ A นะครับ โอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็น password นะครับ อ่า เราก็สามารถเพิ่ม password ได้นะครับ password เนี่ยก็จะใช้ได้ก็คือเป็น หก หลักถึง สิบ หลักนะครับ แล้วก็ห้ามใช้เลขซ้ำกัน หรือว่าห้ามเลขเรียงกันนะครับ เช่น หนึ่ง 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 ไม่ได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ไม่ได้นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมลองตั้ง หนึ่ง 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 สอง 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 กด enter นะครับ แล้วกด save นะครับ อ่า อันนี้อย่าลืมใส่ชื่อด้วยนะครับ สมมติชื่อ A แล้วกันนะครับ กด save นะครับ โอเคครับ ดังติ๊กอย่างนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูวิธีการปลดล็อกกันนะครับ อันดับแรกเนี่ยก็คือทัชหน้าจอขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ หนึ่ง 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 สอง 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 แล้วกดเครื่องหมายปลดล็อกนะครับ นี่นะครับ แล้วถ้าเป็นคนอื่นมาปลดล็อกนะครับ สมมุติว่าเราใส่เป็น สอง สาม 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 ห้า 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 นี่นะครับ นี่นะครับ มันก็จะปลดล็อกไม่ได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ มันยังมีเป็น temporary password นะครับ คือสมมุติว่าเรามีเพื่อนมาที่บ้านนะครับ แล้วเราต้องการจะให้เพื่อนของเราเนี่ยเข้ามานั่งรอในบ้านนะครับ เราก็สามารถส่ง password ชั่วคราวให้เขาได้นะครับ โดยมันจะแบ่งเป็น สอง part นะครับ part แรกเนี่ยเป็น password ชั่วคราวที่เราอยู่ใกล้กับกุญแจนะครับ ก็คือนี่นะครับ เขาจะเรียกว่าเป็น online password นะครับ คือเราต้องเชื่อมต่อบลูทูธกับตัวแม่กุญแจเท่านั้นนะครับ เราถึงสามารถเซตตัว online password ได้นะครับ นี่นะครับ มันจะขึ้นเป็น one time password หรือว่า periodic password นะครับ one time password นี่ก็คือปลดล็อกครั้งเดียวแล้วก็เลิกเลย ก็คือใช้งาน password ตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับ หรือ periodic password เนี่ยก็คือจะสามารถปลดล็อกได้ตามช่วงเวลาที่เราต้องการนะครับ นี่สามารถตั้งเป็น repeat นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนี่ เราจะให้ปลดล็อกตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เวลา แปดโมงถึงนี่นะครับ ห้าโมงเย็นนะครับ นี่สามารถใช้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ใส่ password ได้เลย ก็เป็น สอง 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 สาม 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 นี่นะครับ ตั้งชื่อด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกำหนดระยะเวลานะครับ สูตรใช้ได้ถึงปีหน้าไปเลย นี่นะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่า อันนี้ก็คือจะสามารถเข้าได้ตอน แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับผม ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ อันนี้เป็น one time password นะครับ สมมุติว่าผมตั้งไว้นะครับ อ่า สมมติมีเพื่อนมาบ้านนะครับ ต้องการให้เข้าแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อได้นะครับ จะได้รู้ว่า จะได้รู้ว่า อ่า ใครมาปลดล็อกตอนกี่โมงนะครับ อย่าลืมตั้งชื่อทุกครั้งนะครับ อ่า ตั้งเวลาไว้เลย โอเค หกหกหกเก้าเก้าเก้า นี่นะครับ หกหกหกเก้าเก้าเก้า นี่นะครับ ปลดล็อกได้นะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับ ถ้าสมมติว่าเราจะใช้ password หกหกหกเก้าเก้าเก้า ปลดล็อกไม่ได้แล้วนะครับ ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ อ่า หรือถ้าสมมุติว่า เฮ้ย เราไม่ได้เชื่อมต่อกับตัวแม่กุญแจไว้นะครับ จู่ๆแบบ เฮ้ย เพื่อนมาโดยแบบไม่ได้บอกเราเลยนะครับ ว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับ เราสามารถใช้ตรงนี้ได้นะครับ offline password นะครับ หรือในกรณีที่สมมติว่ามีขนส่งมานะครับ เคอรี่มาส่งของนะครับ แล้วเราต้องการบอกเคอรี่ว่า เฮ้ย ช่วยปลดล็อกแล้วก็เข้าเอาของเข้าไปวางในบ้านให้เราหน่อย เพราะว่าถ้าวางไว้ข้างนอกเนี่ย เดี๋ยวมันจะหายนะครับ เราก็สามารถส่งเป็น offline password ได้นะครับ นี่นะครับ ให้เลือกตรงนี้เลย one time password ตัวนี้นะครับ กด add นะครับ Password ตัวนี้ก็คือไม่จำเป็นต้องอยู่ใกล้แม่กุญแจ ไม่จำเป็นต้องต่อบลูทูธกับตัวแม่กุญแจนะครับ ก็คือเราสามารถใช้ password ตัวนี้ปลดล็อกได้ทันทีเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเซตอะไรก่อนเลยนี่เรากดแค่ obtain password ตรงนี้นะครับ นี่แต่ว่าพอ password ตัวนี้มันจะยาวหน่อยนะครับ ก็คือนี่ แปด สี่ หก สอง แปด ศูนย์ หก สี่ สี่ แล้วก็บอกเพื่อนเราเลยนะครับ ว่ากด password ตามนี้นะครับ มันก็จะปลดล็อกได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับ เป็นวิธีการรีเซ็ตตัวแม่กุญแจนะครับ อันดับแรกเนี่ยให้เราเช็คก่อนนะครับ ว่าตัวแม่กุญแจเนี่ยเชื่อมต่อกับมือถือของเราแล้วหรือยังนะครับ นี่นะครับ ลองกดปลดล็อกดูนะครับหนึ่งทีว่าปลดล็อกได้ไหม อ่าโอเคปลดล็อกได้นะครับ แสดงว่าเชื่อมต่อแล้วเรียบร้อยนะครับทำการรีเซ็ตเลยนะครับ ห้ามรีเซ็ตในขณะที่ไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวข้อมูลมันจะค้างอยู่ในตัวแม่กุญแจนะครับ กดมุมขวาบนแล้วก็ กดนำออกนะครับ แล้วก็ disconnect and wipe data นะครับ กด confirm นะครับ นี่นะครับก็เป็นวิธีการรีเซ็ตนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเจ๋งมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Kawa K เก้า ตัวนี้นะครับ ก็คือปลดล็อกผ่านทาง password ได้นะครับ ปลดล็อกผ่านทางคีย์การ์ดนะครับ หรือว่าปลดล็อกผ่านทางแอปในมือถือแอป Tuya แอป Smart Life ได้นะครับ แล้วก็ปลดล็อกผ่านทางแม่กุญแจฉุกเฉินได้นะครับ ในกรณีที่ตัวแม่กุญแจมีปัญหานะครับ แล้วที่สำคัญก็คือสามารถกำหนดเวลาในการปลดล็อกได้นะครับ ว่าวันไหนวันไหนนะครับ กี่โมงถึงกี่โมงนะครับ แล้วก็สามารถส่งตัว one time password นะครับ password ที่สามารถปลดล็อกได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ให้กับเพื่อนที่มาที่บ้านเพื่อเข้ามานะครับ หรือว่าเวลาเคอรี่มาส่งของนะครับ ก็บอกให้เขากดเข้ามาได้เลยนะครับ ก็สามารถปลดล็อกได้นะครับ โอเคครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยครับ หรือสามารถเข้าไปดูสินค้าเพิ่มเติมในเพจใน Facebook ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ